เบกริลและทีมงานได้รับการสนับสนุนในสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิตตามข้อบัญญัติสุขภาพและความปลอดภัย เพื่อสาธิตเทคนิคการอยู่รอดควรปรึกษามืออาชีพก่อนเข้าสู่สิ่งแวดล้อมที่อันตราย
ผมแบร์กริลส์และผมกำลังจะไปเผชิญกับสุดยอดแห่งความท้าทายในที่ที่อันตรายที่สุดในโลก ที่ซึ่งทักษะการอยู่รอด จะสร้างความแตกต่างระหว่างความเป็นกับ
ครับผมเบไลวันนี้ผมก็จะมาหาอาหารอยู่ที่นี่ ที่นี่คือประเทศของพม่าที่เมือง อะไรไม่รู้ มีคนแนมผมอยู่อย่างว่านี้ ผมก็ เหลือบไปเห็น ต้นไม้ไม้หญ้าของที่กินได้ ผมหามาจากประเทศ อะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือที่นี่มันมีสัตว์ป่าดุร้ายมากเลย โอ้ นี่คือ ช้างท่านผู้ชม ช้างประเทศไทยแน่นอน เพราะประเทศลาวมันไม่มีไง มันก็เลยเป็นช้าง แต่ว่าคลิปนี้ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ อะไรวะ เวียดนาม <laughs> เวียดนาม ปัง ใช่แล้วผมไม่ต้องเอาคุณ เดี๋ยวผมจะดึงเขา จะล่ามันจังหวะนี้ท่านผู้ชม มันกำลังจะไปแล้ว คือว่ามันมาติดกับดักผมนะเดี๋ยว ผมไม่อยากจะฆ่ามัน เดี๋ยวเราจะไปที่ตรงนู้นนะ เราไปหา